อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ่ะกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับเมื่อกี้เราคุยกันไปถึงเรื่องราวของ วิธีดูพระแท้เก๊ดูยังไงคือการแยกอ่ะมันแยกจากวิธีการสร้างหมดแล้วครับ มันไม่ได้แยกที่ตำหนิครับ อ่าผมต้องถามคุณแบบนี้นะครับว่า อย่าง รูปถ่ายเนี่ย รูปตัวจริง กับรูปก๊อปปี้มันแยกที่อะไร มันแยกที่กระดาษ ยุคเก่ายุคใหม่ นะครับหรือ นะฮะบัตรประชาชนตัวจริง กับบัตรประชาชนตัวปลอมมันแยกกันที่อะไร มันแยกที่เนื้อกระดาษมันไม่ได้แยกที่ตำหนิครับ ถูกไหมฮะการสอนดูตำหนิอ่ะ มันมันไม่ได้ผิด แต่มันไม่สามารถทำให้คนแยกพระแท้พระเก๊ได้ นะครับมันน้อยมากคือตำหนิเนี่ยเรามีไว้แยกรุ่น อ่าคือตำหนิอ่ะก็คือหมายว่าเหมือนรูปกลมรูปไข่อ่ะ ก็คนละรุ่น รูปไข่เหมือนกันคนละหน้าก็คนละรุ่น อ่าแบบเนี้ยตำหนิเนี่ยมีไว้แยกรุ่นแต่มีไม่ได้มีไว้แยกแท้เก๊ ถูกไหมครับอ่าเนี่ยอย่างบัตรประชาชนน่ะ ตัวจริงกับก๊อปปี้มันก็แยกกันที่กระดาษคนละตัว ความคมชัด ถูกไหมธนบัตรปลอม กับธนบัตรจริง เห็นไหมมันก็แยกกันที่กระดาษ อ่ะนั่นแหละประมาณเดียวกันพระเครื่องก็เหมือนกัน คือถ้าเราไม่รู้ ว่า original เนี่ย เขาทำจากอะไรอ่ะ แล้วเราจะเอาวิธีอะไรไปดูพระ อันนี้จริงไหม ถ้าเราไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ย original เนี่ยเขาทำจากอะไรแล้วเราจะเอาอะไรไปดูพระ ฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้คนเริ่มดูพระเป็นมากขึ้นจากกรรมวิธีการผลิต แท้ผลิตด้วยเครื่องมือแบบนี้เก๊ถ้าถ้ารู้วิธีการทำพระเก๊ด้วยยิ่งเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆอยากรู้ไหม ว่า โอ้มันมีเรื่องผมอยากให้รอในหนังสือทีเดียว นะครับ มีมีคน เขาพูด เซียนพระเนี่ยเขาชอบพูดกับผมแต่เขาก็จะมีคำพูดของเซียนเก่าๆที่เขาฟังมานะ เช่น เหรียญบล็อกวังบูรพา เนี่ย เพื่อนๆคิดว่าเหรียญบล็อกวังบูรพาคืออะไร เหมือนมีคนบอกว่าเอ้ย เหรียญเนี้ย ในอดีตเนี่ยเขาเอาเหรียญอันเฟือง อ่าหรือเหรียญรอห้าเนี่ย มาเป็นโลหะในการทำเหรียญ เราเคยเราเคยรู้ไหมว่าเพราะอะไร อันนี้น่าสนใจ อ่า ไอ้คำว่าพระไม่มีในสารบบเนี่ยมันพูดกันไม่ได้หรอกครับ ต้องถามว่าคนพูดอ่ะ ถ้าเขาอยู่ในตอนการสร้างหรืออ้างอิงจากเอกสารเล่มไหนก็เชื่อได้แต่ถ้าพูดลอยๆไม่อ้างอิงก็ไม่ได้ นะครับอย่างวันนี้เรามาพูดกันถึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูพระแท้พระเก๊ก่อนดีกว่า อ่านี่ พระเครื่องถาดนี้ นะครับผมก็หยิบขึ้นมานั่งมาเรียงให้เพื่อนๆได้เห็น อ่าวันนี้ มีเหรียญ พ่อเมย วัดลาดเมธังกรเหรียญ เพื่อนๆว่าเหรียญนี้แท้หรือเก๊ หลวงพ่อไปวัดกำแพงกับหลวงปู่จันทร์บางมอนมีรูปหล่อที่ทันท่านสร้างไหม ถ้ามีเนื้อโลหะ เก่าเป็นเนื้อโลหะชนิดเดียวกับเหรียญที่เล่นกันอยู่ก็มีโอกาสแท้ครับ อ่ะเนี่ยเก๊หรือแท้ เอานี้มีอยู่สองเหรียญ เหรียญไหนแท้เหรียญไหนเก๊ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ย ผมบอกครับว่า ถ้าเกิดว่า นะ คุณเข้าใจเหรียญ แกะบล็อกจริง กับเหรียญบล็อกถอด มันไม่มีตำหนิ นะแต่เหล่านี้การถอดซิลิโคนนะตามจุดลึกๆเขาไม่สามารถถอดเข้าไปได้ หายากครับแล้วก็แพง นกที่ตกลงมาตายท่านเอามาเสกใส่มือแล้วโยนให้ฟื้นบินได้ครับ เห็นไหมฮะตามจุดเม็ดแบบนี้ ซิลิโคนเนี่ยมันไม่สามารถจะถอดให้คมได้ อ่าเนี่ยเวลามีของเทียบคุณก็จะเข้าใจ ไม่มีตำหนิครับ แต่เราใช้วิธีการดูเนี่ยสามารถแยกพระแท้เกได้ภายในไม่เกินห้าวิ นะ อย่างอ่า วันนี้ ได้เหรียญเก่าเหรียญหายาก สมัยนี้คือไม่เคยเห็นองค์จริงเลยแยกไม่ออกคืออย่างนี้ง่ายๆครับ เขาชอบหลอกเราว่าอยากจะดูรุ่นนั้นเป็นอยากจะดูรุ่นนี้เป็นต้องไปหาของแท้มาดูไม่จำเป็นนะเราดูจากเหรียญแท้ ของวัดอื่นที่สร้างในเวลาไล่เลี่ยกันก็ได้ นะครับเนี่ยอย่างเรื่องเหรียญเนี่ย อ่า อย่างนี้ อืม เหรียญนี้แท้หรือเก๊ เดี๋ยวตัดให้ดูนะ แกะออกจากพลาสติกให้รอแป๊บนะ ส่องดูข้างเอาเลยเป็นข้างเลื่อยไหม อันนี้ใช่ข้างเลื่อยไหมฮะ อ่า ถ้า ไม่เขาไม่ให้แกะดูล่ะเราจะทำยังไง เหรียญนี้แท้หรือเก๊อ่ะเหมือนกับ เรา นะกำลังจะซื้อเหรียญมีคนเอามายื่นขายเรานะครับเหรียญนี้วัดไหนเพื่อนๆ เหรียญนี้วัดไหน ราคาเท่าไหร่ อ่าเหรียญนี้เหรียญวัดอะไรราคาเท่าไหร่ นะฮะวิธีการดูก่อนถ้าเขาไม่ให้แกะกระไหลแบบนี้มันใช่กระไหล ตรงยุคตรงปีเขาไหม อ่านี่มันเป็นกระไหลชุบไมคอน หรือเป็นกระไหลทองแบบโบราณ อ่าเจได้บุญราคาก็นะสภาพนี้ต้องก็ไม่สักสองแสนนะนะ ไม่ให้แกะก็ไม่ซื้อแต่ถ้าเกิดเขาเอาห้าพันนะ ถ้าคุณดูพระแท้เก๊ได้โดยไม่ต้องแกะกรอบคุณจะพูดได้ว่า ผมซื้อเลยไม่ต้องแกะผมรับผิดชอบตัวเองคุณจะได้ของคุณจะได้ของถูกนะถ้าคุณสามารถซื้อได้โดยไม่ต้องแกะคุณจะอ้างว่าวัดดวงได้นะ รับผิดชอบตัวเองได้นะ อ่าแต่ถ้าคุณแกะแล้วอ่ะขอแกะ มันการตกลงเรื่องราคาก็จะสูงขึ้นไง อ่าอันนี้อย่างแรกคือกระไหลแบบนี้ สำหรับผมมองว่าไม่ตรงยุค ตอนนี้เขาเลี่ยมมาเขาเลี่ยมทองปิดมาเราก็ไม่เห็นรูเจาะไง ขอบคุณครับโอ้พี่สัญญาวิจิตรจินดาใช่เหรียญถอดพิมพ์นะ เหรียญถอดจะตื้นอยู่แล้วครับพี่ยาพี่ยาหัวหินนี่เป็นกรรมการตัดสินเหรียญนะเหรียญโต๊ะ เหรียญยอดนิยมเนี่ย ของสมาคม ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย อ่าไอ้นะ อย่างเงี้ยเขาเรียกกระไหลเน่าเรามาดูกันว่าอ่าแล้วถ้ากระไหลยุคนี้จะเป็นยังไงมีให้ดูไหม นี่ คือถ้าเป็นกระไหล นะครับ อ่าถ้าเป็นกระไหล ทองโบราณเขาจะเอาทองตีกับประหลอดแล้วก็เป่าไฟ นะฮะข้างนอกจะเป็นทองสุกๆข้างล่างจะขาว ดูความคมชัดของหน้า ดูเม็ดสังวาน นะดูตารางด้านบน อันนี้จะตื้นๆหน่อย อันนี้จะคมๆหน่อย ยิงสามเม็ดบนนี้ชัดเจนแหละอันนี้คม อันนี้ตื้น เห็นไหมครับ สองเหรียญเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณจำตำหนิ นะมีเหมือนกัน อ่าแต่อย่างที่พี่ยาพี่สัญญาวิจิตรจินดาบอกเห็นไหมครับว่าเหรียญแท้เนี่ย เขาจะ คมชัดลึก smooth เหรียญเก๊เนี่ยเขาจะตื้นกว่าหนึ่งมิติ เนี่ยอย่างเม็ดไข่ปลาเนี่ยเห็นไหม เม็ดไข่ปลาในตารางอ่ะ ใช่ป่ะของแท้คมของเก๊ถอดมามันจะตื้นไปมิติหนึ่ง แต่ตำหนิทุกอย่างมีเหมือนกันหมดแหละครับ อ่าเป็นงานถอดยางก็สันนิษฐานว่าเก๊ไว้ก่อนได้อ่าอันนี้ใช่ไหมผมก็มีให้เห็นละ อ่าฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเอออันเนี้ย กระไหล่แบบเนี้ย ไม่ใช่กระไหล่ยุคโบราณ งานแบบนี้เป็นงานถอด เรามีโอกาสแกะมาดูข้าง ข้างเป็นปั๊มตัด อ่าซึ่งงานปั๊มตัดก็เป็นงานยุคหลังปีสองพันห้าร้อย เห็นไหม แต่ถ้าเป็นงานในปีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เป็นข้างเลื่อย นี่เป็นเลื่อย นี่เป็นปั๊มตัด เห็นไหมฮะเราก็เออเราก็มาพิสูจน์ตรง ถามว่ารอยเลื่อยมันคือเครื่องมือในยุคปีเจ็ดสอง ปั๊มตัดคือเครื่องมือในยุคหลังปีเจ็ดสอง นะเราสืบค้นว่าเหรียญนี้ถูกสร้างในปีเจ็ดสองจริงหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะถ้าสร้างในปีเจ็ดสองจริงก็คือแท้ถูกไหม อ่าถูกครับเหรียญแท้ข้างเลื่อย อ่า เหรียญเก๊เป็นปั๊มตัด อ่ะโอเคครับนี่ก็มีนะพี่ยาหัวหินพี่ชายสุดที่รักอีกท่านหนึ่งนะเป็นกรรมการตัดสินเหรียญยอดนิยมนะโต๊ะพระเครื่องของสมาคมเข้ามาให้ความรู้เพื่อนๆด้วย อ้าว มีอะไรอีกที่น่าสนใจ เมื่อวานมีเหรียญนี้มาเหรียญหนึ่ง เหรียญที่ผมขึ้นมาสอนนะผมจำไม่ได้ ว่ามีเหรียญอะไรอยู่เหรียญหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อเย็นซื้อพระเข้ามามีได้นี้มา หนึ่งองค์เป็นพระเนื้อดิน แต่จริงผมอยากคุยเรื่องเหรียญต่อนะ นะพี่สัญญาเข้ามานี่ผมอยากคุยเรื่องเหรียญเก่าต่อชอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับไปคุยเรื่องเหรียญเก่าคุยเรื่องอันนี้ก่อน อันนี้แท้หรือเก๊ครับเพื่อนๆ ครับโอ้พี่พิเชษให้ดาวมาห้าร้อยดวงขอบคุณมากๆครับพี่อนุชาติให้ดาวสามสิบดวงขอบคุณครับ อ่าอันนี้แท้หรือเก๊ เอาว่างานตรงยุคบล็อกไม่ใช่บล็อกถอดมีได้หมดแล้วครับ อันนี้แท้หรือเก๊อันนี้เป็นเนื้อดิน อืม อ่ะหลายๆคนบอกว่าแท้เนาะ เราไปส่องกันดีกว่า อ่าแท้เพราะอะไร ตำหนิตรง หรือเปล่า พระแท้ดูง่าย นี่ ไหมฮะแฟนเพจผมเก่งกันทุกคน อย่างนี้เขาเรียกว่าการสร้างพระผงเลยเอาบล็อกพระเหรียญมาถอด นี่เอาเหรียญเนี่ยมาเป็นต้นแบบถอดในการสร้างพระผงก็จะเหมือนพ่อมุมวัดปราสาทเยอปีหนึ่งเจ็ดหรือว่า หลวงพ่อ เกษมเขมโกเมื่อวาน ใช่ไหมอ่ะผ่าน ไป